เรื่องแรกวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องของขยะ ก่อนหน้านี้รายการเราเคยนำเสนอเรื่องของคนที่ทิ้งขยะไม่ถูกที่อย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะ อืม
ครั้งนี้เป็นปัญหาขยะเหมือนกัน แต่ชาวบ้านเขาบอกเขาอยากจะทิ้งให้ถูกที่ แต่มันไม่มีถังขยะให้เขาทิ้งอ่ะมันอยู่ในพื้นที่ไหนไปดูกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมเป็นเรื่องราวของชาวบ้าน
ค่ะ
หมู่บ้านสามพระยาที่ตำบลสามพระยาอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี จุดที่ชาวบ้านเขาร้องเรียนมาเรียกว่าในพื้นที่นี้ไม่มีถังขยะก็เลยเนี่ยค่ะ เกลื่อนกลาดอยู่ริมทางแบบนี้นะคะพอมันไม่มีถังขยะในหมู่บ้าน รถขยะของอบต.สามพระยาเขาก็เลยไม่ได้เข้ามาเก็บขยะให้ มันจึงนำมาซึ่งภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในตอนนี้ล่ะค่ะน้องปอย
งานนี้เนี่ยทางด้านของกำนันตำบลสามพระยานะคะนายสุวิมลปังเอี่ยมท่านก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยปัญหานี้เนี่ยมันหมักหมมสะสมมาเป็น10 ปีแล้วแต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยชาว้บ้านเขาก็ทำไงล่ะไม่มีที่ทิ้งเอามากองสุมรวมกันจุดไฟเผาทีเดียว
โอ คือเมื่อก่อนใช่ไหม
แต่ยุคนี้คืออะไร
เผาไม่ได้ไง
คือ PM 2.5 อ่ะเผาไม่ได้พอเผาไม่ได้ปุ๊บหยุดใช้ขยะเหรอหยุดใช้ทุกอย่างที่เป็นขยะไม่ใช่ขยะมันยังคงเกิดขึ้นทุกวันถูกไหมคะก็ลักลอบทิ้งทีนี้ แอบเอาไปทิ้งแล้วทำไงการบริหารจัดการในพื้นที่อ่ะก็กลายเป็นว่าเกณฑ์มาช่วยกันช่วยดูแลเรื่องของขยะชรบอย่างนี้อสมแบบนี้แล้วก็กำนันผู้ใหญ่บ้านทุกคนในพื้นที่
อ๋อ โอ้ มาช่วยกัน
ไม่เป็นอันทำหน้าที่ของตัวเองแล้วนะ
มาเก็บขยะ
อสม
โอ้
แทนที่จะได้ไปดูผู้ป่วย รอเดี๋ยวต้องไปเก็บขยะก่อนอะไรแบบนี้ก็เลยอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอ่ะช่วยดูแลตรงนี้หน่อยจัดหางบอ่ะมาซื้อถังขยะหน่อยได้ไหมเขาบอกว่าจริงอยู่เข้าใจนะไม่ใช่ไม่เข้าใจมันอาจจะสิ้นเปลืองงบประมาณตรงนี้แต่เชื่อเถอะว่าการเสียค่าใช้จ่ายตรงนี้คุ้มเพราะอย่างน้อยเราได้ชุมชนที่สะอาด
โอ้ ไม่มีภาพแบบนี้อีก
ถูกเชื้อโรคก็ไม่ตามมาถูกไหม
ถูกต้องค่ะก็ฝากด้วยแล้วกันนะคะสำหรับเรื่องนี้ในพื้นที่ของจังหวัดเพชรบุรีนะคะ
ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ